วันนี้จะมารีวิวตะข่ายที่ดักตัวเงินตัวทองนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นตัวเส้นใหญ่อย่างนี้นะคะ สำหรับที่ป้องกันพวกตัวเงินตัวทองอะค่ะ หรือว่าป้องกันสัตว์เข้าบ้านค่ะ วิธีการเราอาจจะคือขึงพาดตามขื่อประตูเหล็กไม้ ในลักษณะนี้นะคะ คราวนี้คือพอสัตว์เขาเดินมาเนี่ย เขาจะกลัว พอกลัวเสร็จเขาจะไม่กล้าเข้าค่ะ สำหรับกรณีที่ป้องกันนะคะ ส่วนตัวเอ็นเนี่ยคือเราจะวางหย่อนๆเอาไว้เพื่อดักพวกงู พวกตะขาบหรือสัตว์เลื้อยคลานค่ะ เวลาเขามาปุ๊บ ก็คือมันจะพันตัวงูค่ะ ส่วนตัวนี้ก็คือจะป้องกันค่ะ มันก็คือจะแข็งแรงทนทานค่ะ ก็คือมันจะเหนียวมาก สำหรับเอาไว้ป้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเราขึงเอาไว้ในลักษณะนี้หย่อนๆเนี่ย เวลาเขาเข้ามาเขาติดปุ๊บเขาก็จะเข็ด พอเข็ดปุ๊บเขาก็จะไม่กล้าเข้า ส่วนตัวตะข่ายเนี่ยคือใช้สำหรับพวก ดักหรือว่ากันงูหรือว่าหนู เวลาเขามาปุ๊บมันก็คือจะติดนะคะ จะติดแล้วก็จะพันนะคะ เราจะขึงห้อยๆหย่อนๆประมาณแบบนี้ค่ะ พอมาถึงปุ๊บมันก็จะพันตัวค่ะ เป็นเกลียวอะค่ะ มันจะพัน เขาจะไม่ได้ลอดช่องนะคะ เขาจะพันแบบอย่างนี้เลย พอพันเสร็จปุ๊บมันก็จะแกะไม่ออก แต่มันจะเหนียวติดมือไปหมดแล้ว อย่างถ้าเป็นกรณีแบบนี้คือมันจะเหนียวติดแบบดึงไม่ออกเลย เพราะว่ามันจะพันตัวค่ะ คือเราจะใช้ลักษณะขึงห้อยๆหย่อนๆแบบนี้ค่ะ เวลาเขามาเขาก็จะติดอย่างนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตะข่ายป้องกันนะคะ ป้องกันเกี่ยวกับพวกสัตว์ทุกชนิดค่ะ สนใจสินค้าติดต่อสอบถามได้นะคะ MANAFISHINGNET ค่ะ